สวัสดีพี่น้องทุกคนครับน้ำท่วมแผ่นดินอยู่ถึง150วันครับ เมื่อถึงวันที่21เดือนที่2แผ่นดินก็แห้งแล้วพระเจ้าตรัสกับโนอาห์ว่า เจ้าจงออกจากเรือ ทั้งภรรยาของเจ้า บุตรชายของเจ้า และก็บุตรสะใภ้ของเจ้าด้วยบุตรของโนอาห์ทั้ง3คนครับที่ออกจากเรือชื่อ เชม ฮาม และก็ยาเฟต3คนนี้เป็นบุตรของโนอาห์ มนุษย์จึงกระจัดกระจายออกไปทั่วโลกจากคนเหล่านี้โนอาห์เริ่มเป็นคนทำสวน แล้วก็ปลูกองุ่น แล้วท่านดื่มเหล้าองุ่น และเมา แล้วก็นอนเปลือยกายอยู่กลางเต็นท์ของท่าน ฮามผู้เป็นบิดาของคะนาอัน เห็นบิดาของเขาเปลือยกายอยู่ จึงบอกพี่ชายทั้งสองที่อยู่ภายนอก เชมกับยาเฟต ก็เอาผ้าพาดบ่าทั้งสองคน แล้วก็เดินถอยหลังเข้าไป ปกปิดกายของบิดาที่เปลือยอยู่ โดยไม่ได้หันหน้าดูบิดา ที่เปลือยกายอยู่นั้นเมื่อโนอาห์ส่างเมาแล้ว และรู้ว่าบุตรสุดท้อง ทำกับท่านอย่างไร จึงพูดว่า คะนาอันจงถูกแช่ง ให้เป็นทาสต่ำสุดของพี่น้อง ท่านกล่าวด้วยว่า สาธุการแด่พระยาเวห์พระเจ้าของเชม และให้คะนาอันเป็นทาสของท่านเถิดขอพระเจ้าทรงเพิ่มพูนยาเฟต ให้ทวียิ่งขึ้น ให้เขาอาศัยอยู่ในเต็นท์ของเชม และให้คะนาอันเป็นทาสของเขาเถิดโนอาห์เป็นชาวสวนพระคัมภีร์ใช้คำศัพท์คำเดียวกับอาดัมคายิน ซึ่งแปลตามตัวว่าโนอาห์เป็นบุรุษ แห่งแผ่นดินองุ่นเกิดผลมากมายเป็นการบอกถึงแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ เพราะพระยาเวห์ไม่ได้สาปแช่งแผ่นดินอีกต่อไปครับโนอาห์เมาเหล้านอนเปลือยกายทำไมโนอาห์เปลือยกายท่านเปลือยกายของท่านเอง หรือว่ามีคนอื่นทำให้ท่าน เปลือยกาย ก็ไม่ได้บอกไว้ในเรื่องครับในเรื่องก็ไม่ได้เอ่ยถึงภรรยาของโนอาห์ หรือลูกสะใภ้ทั้ง3คนของโนอาห์ด้วยครับคะนาอันซึ่งเป็นหลานของโนอาห์ ที่โนอาห์สาปแช่ง ก็ยังไม่ได้เกิดมาครับถ้ามีเต็นท์อยู่4เต็นท์โนอาห์เองก็เปลือยกายอยู่ในเต็นท์ของท่านเองครับถ้าจะแปลแบบง่ายๆตรงตามตัวอักษรครับฮามเข้ามาในเต็นท์ของบิดาเห็นโนอาห์เปลือยกายรู้ว่าบิดาอยู่ในสภาพที่น่าละอายแต่ฮามก็ไม่ได้ลงมือทำอะไรลงไป เพื่อปกปิด ความน่าละอายของพ่อซ้ำยังออกไปพูดกับพี่ชาย ถึงเหตุการณ์นั้นด้วยเชมและยาเฟตทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับฮามครับพวกเขาไม่ต้องการเห็นบิดาเปลือยกายจึงเอาผ้าพาดบ่าทั้งสองคน แล้วก็เดินถอยหลังเข้าไปปิดกายของบิดาที่เปลือยอยู่โดยไม่ได้หันหน้าดูบิดาที่เปลือยกายอยู่นั้นพฤติกรรมของฮามทำให้ลูกตัวเองคือคะนาอันถูกแช่ง และการกระทำของเชมและยาเฟต นำมาซึ่งคำอวยพรของบิดาครับแต่ประโยคที่ว่า เมื่อโนอาห์ส่างเมาแล้วและรู้ว่าบุตรสุดท้องทำกับท่านอย่างไรจึงพูดว่าคะนาอันจงถูกแช่ง ให้เป็นทาสต่ำสุดของพี่น้องห้ามทำอะไรกับโนอาห์ผู้เรียบเรียงไม่ได้บอกครับบางคนบอกว่ามันเป็นเรื่อง ที่น่าละอายเกินไป ที่ผู้เขียนจะบรรยายให้ละเอียดนักศาสนศาสตร์ยิวบางคนจึงแปลกันว่าฮามอาจจะลวนลามและล่วงเกินทางเพศ ต่อบิดาของตนเอง ในขณะที่โนอาห์เมาเหล้าองุ่นครับส่วนรับบีอีกบางคนก็แปลว่า ฮามฉวยโอกาสมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของโนอาห์ในเต็นท์ซึ่งเป็นแม่ของฮามเอง ในขณะที่โนอาห์กำลังเมาเหล้าองุ่นครับเพราะเหตุนี้เองโนอาห์จึงสาปแช่งเด็กที่กำลังจะเกิดมา คือคะนาอันซึ่งเป็นลูกของฮามครับในบทถัดไปได้บอกว่าฮามมีบุตรชื่อคูด ชื่ออียิปต์ ชื่อพูดและก็ชื่อคะนาอันครับมีข้อพระคัมภีร์อื่นๆในหมวดเบญจบรรณครับ ที่สื่อถึงพฤติกรรมทางเพศที่น่ารังเกียจ ของชาวคะนาอัน และก็ของชาวอียิปต์ครับผู้เรียบเรียงเน้นว่าทุกชาติทุกภาษาในโลกสมัยนั้นครับเกิดมาจาก3ครอบครัวนี้ครับ ฉะนั้นบริบทของผู้เขียนณเวลานั้น คะนาอันและอียิปต์เป็นศัตรูสำคัญของชาวอิสราเอลครับทั้งคะนาอันและอียิปต์ไม่ได้เป็นศัตรูเพียงด้านการเมือง เท่านั้นครับ แต่เป็นศัตรูในด้านศีลธรรม และก็ค่านิยมด้วยครับหนังสือปฐมกาลหลายตอนได้กล่าวถึง ความน่ารังเกียจเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์ของชาวคะนาอัน ไว้หลายตอนด้วยกันครับเช่นเมืองโสโดมเมืองโกโมรา ชาวอาโมไรต์ในแผ่นดินคะนาอันพระคัมภีร์เรียกอียิปต์ว่ากระโจมของฮามและบางครั้งก็เรียกว่า แผ่นดินของฮามครับพระยาเวห์ตรัสสั่งกับโมเสส ให้บอกชนชาติอิสราเอลว่าเราคือพระยาเวห์ พระเจ้าของท่าน ท่านจะต้องไม่ประพฤติตนตามอย่างที่เขาปฏิบัติกันในแผ่นดินอียิปต์ ที่ท่านเคยอาศัยอยู่ ท่านจะต้องไม่ประพฤติตนตามอย่างที่เขาปฏิบัติกันในแผ่นดินคะนาอันที่เรากำลังจะนำท่านเข้าไป อย่าปฏิบัติตามธรรมเนียมของเขาเลยสิ่งที่น่ารังเกียจเหล่านี้ คือความผิดทางเพศ ที่น่ารังเกียจของชาวคะนาอันและก็ชาวอียิปต์ครับบันทึกไว้ในเลวีนิติบทที่18และก็บทที่20ครับ เป็นความผิดทางเพศ สัมพันธ์กับญาติสนิทครับ ตั้งแต่บิดามารดาพี่ป้าน้าอาเป็นต้นครับโดยเฉพาะบทที่18ข้อที่6บอกว่า ห้ามให้ผู้ใด เข้าใกล้ญาติสนิทของตน หรือเปิดของลับของเขา เราคือยาเวห์ ห้ามเปิดของลับของบิดาเจ้า คือของลับมารดาเจ้าเพราะนางเป็นแม่ของเจ้า ห้ามเปิดของลับของนาง ห้ามเปิดของลับของภรรยาของบิดาเจ้าเพราะเป็นของลับของบิดาเจ้าจงอย่าทำให้ท่านมีมลทิน ด้วยการกระทำเหล่านี้เพราะชนชาติต่างๆที่เรากำลังจะขับไล่ออกไปต่อหน้าท่าน ได้ทำตนให้มีมลทิน ด้วยการกระทำเหล่านี้ห้ามลบหลู่ศักดิ์ศรีและเกียรติยศของบิดาและก็มารดา ทำให้ลูกของฮามที่เกิดมาคือคะนาอันถูกสาปแช่งครับกำลังบอกว่า อิสราเอลไม่ควรทำตามชนชาตินั้นๆครับ ถ้าอิสราเอลทำผิดศีลธรรมแบบนั้น ก็จะถูกสาปแช่ง แล้วก็ถูกขับไล่ออกจากแผ่นดินเหมือนกันครับผู้เขียนกำลังเฉลยกับผู้อ่านว่า ทำไมคะนาอัน คนอียิปต์ประพฤติตนที่น่ารังเกียจต่อพระยาเวห์ครับ เหตุเพราะว่าพวกเขาเป็นชนชาติ ที่มีบัมพบุรุษคือฮาม ที่ทำผิดต่อโนอาห์ตั้งแต่เริ่มแรกครับทีนี้อีกคำถามหนึ่ง ที่หลายคนถามว่าทำไมโนอาห์ คนที่เคยเดินกับพระเจ้าดีพร้อมจึงเมาเหล้าองุ่นบางคนก็บอกว่า โนอาห์ไม่ได้ดื่มเหล้าองุ่นมานานตั้งแต่ก่อนน้ำท่วม และกว่าจะปลูกองุ่น จนมีลูกออกมาก็ 3-4 ปี ท่านจึงดื่มหนักไปหน่อยครับบางคนก็บอกว่าเหล้าองุ่นก็คือสัญลักษณ์ของการฉลองรื่นเริง เมื่อโนอาห์ผ่านเหตุการณ์ลำบากมากมายในระหว่างน้ำท่วม หลังจากน้ำท่วมโนอาห์ก็อยากจะผ่อนคลายตัวเองความจริงพระคัมภีร์หลายตอนเปรียบเหล้าองุ่นไว้ในเชิงบวกก็มีมากเช่นกันครับ อย่างเช่นในสดุดีบทที่104บอกว่า เหล้าองุ่นซึ่งทำให้ใจมนุษย์ยินดี น้ำมันเพื่อทำให้หน้าของเขาทอแสง และอาหารซึ่งเสริมเรี่ยวแรงแก่ใจมนุษย์ พระยาเวห์จอมจักรวาล ทรงจัดเตรียมงานเลี้ยงฉลองสำหรับประชากรทุกชาติบนภูเขานี้ เป็นงานเลี้ยงที่มีอาหารนานาชนิด เป็นงานเลี้ยงที่มีเหล้าองุ่นชั้นดี มีอาหารเลิศรส และเหล้าองุ่นที่เลือกสรรไว้แล้ว อย่างไรก็ตามเหล้าองุ่นเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับบางคนบางกลุ่ม ในพระคัมภีร์เดิมครับ เมื่อท่านทั้งหลายต้องเข้าไปในกระโจมนัดพบ ท่านและบรรดาบุตรอย่าดื่มเหล้าองุ่น หรือของมึนเมาใดๆ พวกนาสีก็ห้ามดื่มเหล้าองุ่นครับ ถ้าชายหรือหญิงคนใด ต้องการปฏิญาณตนเป็นนาสี ถวายตนแด่พระยาเวห์ เขาจะต้องงดเว้นการดื่มเหล้าองุ่น และของมึนเมา ผู้นำระดับสูงขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ และวินิจฉัยกฎหมาย ก็ไม่ควรดื่มเหล้าองุ่นด้วยครับ โอเลมูนเอลเอ๋ย ไม่สมควรที่พระราชาจะเสวยเหล้าองุ่น หรือผู้ครอบครองจะปรารถนาสุรา เกรงว่าเขาจะดื่ม และลืมคำที่ตราเป็นกฎหมายนั้นเสีย และวินิจฉัยความของเจ้าทุกข์ให้เขวไป บางคนก็ตีความบอกว่าโนอาห์เป็นคนชอบธรรมก็จริง ดีพร้อมก็จริง แต่ดีพร้อมในสมัยของท่านครับ ประเด็นที่สำคัญที่ผู้เขียนต้องการเน้นก็คือ พระพรและก็คำแช่งสาปครับ ความผิดของฮาม ทำให้ลูกตัวเองคือคะนาอัน และอียิปต์ต้องถูกแช่งสาปครับ ความผิดของฮาม ตรงกับข้อห้ามในกฎเลวีนิติบทที่ 18 และก็บทที่ 20 ครับ ต่อมาก็มีคำสั่งในพระบัญญัติ 10 ประการบอกว่า จงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้า เพื่ออายุของเจ้าจะได้ยืนยาวบนแผ่นดิน ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าประทานแก่เจ้า พบกันอีกในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ